เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเบญญาภาชัยโย นักศึกษาสาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่สามนะคะ อ่า คนไข้ชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชื่อ Thidarat Kejonrak ค่ะ
คนไข้เป็นอะไรมาคะ
ท้องเสียค่ะ
เป็นมาแล้วกี่วันคะ
เป็นมาหนึ่งวันค่ะคุณหมอ
ลักษณะ การถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อถ่ายเป็นถ่ายเหลวค่ะ
ถ่ายเหลวนี่คือมีลักษณะแบบมีมูกเลือดปนหรือว่าถ่ายเป็นน้ำนี้ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็จะเป็นถ่ายเป็นน้ำค่ะ
ถ่ายมาแล้วกี่ครั้งคะวันนี้
สี่ถึงห้าครั้งแล้วค่ะ
มีอาการร่วมด้วยยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกอ่อนเพลียค่ะ มีไข้แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนค่ะ
ก่อนที่จะมามีการไปรับประทานอะไรมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะมีอาการนะคะ
เอ่อรับประทานส้มตำค่ะ ที่ร้านข้างทางค่ะ
แล้วคนในครอบครัวมีใครรับประทานด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ รับประทานคนเดียวค่ะ
มาหาหมอคนไข้ได้กินยาอะไรมาก่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ ยังไม่ได้รับประทานยาเลย
ค่ะ คนไข้มีโรคประจำตัวหรือแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่แพ้ยาค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณหมอจะจ่ายยาให้นะคะ หลังจากนี้ก็ให้คนไข้ล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารนะคะ ช่วงนี้ก็รับประทานอาหารอ่อนๆไปก่อนนะคะ เช่นโจ๊กแล้วก็ข้าวต้มนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆ หรือแบบดื่มเกลือแร่อย่างนี้นะคะ เพื่อจะชดเชยการสูญเสียน้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนในของเกลือแร่นะคะ ก็ให้คนไข้ผสมเกลือแร่ในน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ หรือน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ถ้าคนไข้รับประทานไม่หมดภายในหนึ่งวันก็ให้คนไข้ทิ้งได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับการป้องกันตนเองจากโรคอาหารเป็นพิษนะคะ หนึ่ง เลิกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกด้วยความร้อน หลีกเลี่ยงอาหารที่ใกล้เสียหรืออาหารที่เก็บไว้นานเกินไป สอง ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง เพื่อกำจัดไวรัสและแบคทีเรียที่ติดอยู่ สาม ควรเลี่ยงอาหารที่เสียง่ายหรือไม่สุก เช่น ส้มตำ ขนมจีน ซูชิ เพราะช่วงหน้าร้อนอาหารมักจะบูดและเสียเร็ว สี่ การสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน เป็นการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอก็ช่วยได้ค่ะ